ท่านผู้ฟังที่เคารพ เมื่อสมัยก่อนนี้อาจารย์ยอดเคยพากย์หนังอินเดียอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็คืออมราปาลี เป็นเรื่องของนางคณิกาหรือว่าหญิงงามเมืองในครั้งพุทธกาล ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือมากถึงความงาม แล้วก็ความสามารถในอุบายวิธีของสตรีเพศ อมราปาลี เป็นชื่อของ หญิงงามคนนี้ อยู่แคว้นวัชชี แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นคู่แข่งกันชื่อนางสิริมา อยู่แคว้นมคธ กรุงราชคฤห์ นางอมราปาลี ที่ว่าอยู่แคว้นวัชชีเนี่ย ตอนหลังมีจิตน้อมเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ได้เข้าบวชเป็นภิกษุณี เข้าถึงภูมิธรรมได้ระดับขั้นโสดาบัน บรรลุความเป็นโสดาบันใน วาระสุดท้ายของชีวิต ส่วนนางสิริมานี่ ป่วยเป็นโรคตาย ตายตั้งแต่อยู่ในวัยสาวสวยสคราน พระพุทธองค์ทรงชี้ให้ภิกษุและประชาชนที่พากันหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวนางสิริมาเนี่ย ให้เกิดสังเวชสลดจิต นึกถึงมรณสติ นับว่านางทั้งสองนี่เป็นบุคคลในพุทธประวัติที่น่ากล่าวถึง การเป็นคณิกาหรือว่าหญิงงามเมืองหรือว่าหญิงนครโสเภณี ในสมัยนั้น ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆพระราชาได้ยกย่องให้เกียรตินางมากถือว่าแคว้นไหนมีนางคณิกางาม ก็เป็นโชคของแคว้นนั้น มีเบี้ยหวัดให้กินใช้สร้างปราสาทและอุทยานให้อยู่จะไปไหนก็นั่งเสลี่ยงมีคานหาม เครื่องประดับตกแต่งกายก็ล้วนแต่แพรวพันอัญมณีมีค่าเพียบ ถือว่ามีหน้ามีตามีเกียรติมาก เพราะว่ารูปโฉมนมพรรณเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ตกแต่งกันไม่ได้ใครเกิดมางามก็เป็นผลวิบากกรรมดีของคนคนนั้น คนอื่นเลียนแบบไม่ได้นะ แล้วก็มีตำราพูดไว้ในหลายที่เลยว่าคนรูปงามนี่ชาติก่อนๆมาจะต้องเป็นผู้มีศีลว่าอย่างนั้น นางงามเมืองที่ว่าไม่ใช่งามแต่รูปกิริยามารยาทจะต้องแชล่มแช่มช้อย มีความรู้นาฏศิลป์ลีลาเป็นอย่างดีรู้การดนตรี แล้วก็การทำตัวให้เป็นที่รักที่พอใจของบุรุษบุรุษเพศด้วย แขกที่จะเข้าไปใช้บริการยังสำนักของนางนี่ไม่ใช่คนสามัญชั้นกลางหรือว่าวรรณะต่ำ อย่างน้อยก็ต้องเป็นพวกเศรษฐีเป็นกวีนักปราชญ์ราชบัณฑิต แม้กระทั่งองค์พระราชาเอง แล้วก็นางเนี่ยถือเสมือนทูตสันทวไมตรีระหว่างพระราชาต่อพระราชาประเทศต่อประเทศ เพราะว่าต้องออกรับแขกเมืองค่าตัวของนางนั้นว่ากันว่าถึงคืนหนึ่ง หนึ่งพันกหาปณะเพราะฉะนั้นนางก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก เมื่อถึงวัยอันร่วงโรยแก่ชราต้องปลดระวาง ก็จะต้องได้รับการคัดเลือกตัวกันใหม่ โดยพระราชาและประชาชนจะเป็นผู้ลงมติ ให้เป็นเอกฉันท์ว่าใครที่เหมาะสม นางอมราปาลีเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่าง จนเรื่องชื่อระบือไกลพระราชาแคว้นอื่นก็พากันอิจฉา กษัตริย์แคว้นวัชชี แล้วก็อยากจะมีนางงามแบบนี้ไว้ประจำเมืองบ้าง ภายหลังนางได้รับการชักชวนจากสหายทางธรรมคือหมอชีวกโกมารภัจ ให้หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ประกอบกับตัวนางเองก็ชักจะชราภาพลงแล้วก็เลยขอบวชเป็นภิกษุณี บางตำราก็เล่าว่าได้เป็นพระอริยบุคคล ขั้นโสดาบัน บางตำราก็ว่าได้สำเร็จถึงขั้นอรหันต์ทีเดียว แล้วนางก็ยังสร้างอารามถวายพระพุทธองค์ สร้างวัดถวายวัดหนึ่งชื่อวัด อัมพปาลี พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาแห่งแคว้นมคธและแคว้นโกศลเนี่ย เป็นเขยพี่เขยน้องกัน ทั้งสองพระองค์มีรัฐอาณาจักรที่ทัดเทียมกันไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน พราหมณ์และเศรษฐีปุโรหิตก็มีมากพอๆกันไม่มีใครด้อยกว่าใคร แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทั้งแคว้นไม่มี ก็รู้สึกน้อยหน้ากว่าก็คือ นางงามเมืองอย่างอมราปาลีเนี่ย ทั้งแคว้นมคธก็ได้สรรหาหญิงงามที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติเป็นที่ต้องใจผู้ชายขึ้นมาได้คนหนึ่งแล้วก็ยกย่องให้มีเกียรติ เสมอด้วยนางอมราปาลีไม่ว่าบรรดาเศรษฐี เจ้า เจ้าชายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินตกยามค่ำคืนต่างก็ไปหาความสุขด้วยนางคนนี้ เจ้าชายอภัยโอรสของพระเจ้าพิมพิสารก็ไปกับเขาด้วยอ่า จนต่อมานางนี่ก็เกิดมีครรภ์ขึ้น พอคลอดแล้วก็นำทารก ไปทิ้งไว้ยังทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านคือหน้าประตูวังนั่นเลย เจ้าชายอภัยเห็นเจ้าหนูน้อยน่ารักลักษณะดี ก็ให้นางทาสจะไปเก็บมาแล้วก็เลี้ยงไว้ เทียบเท่าพระโอรสเพราะว่าคงจะเกิดสังหรณ์ใจขึ้นมากันมั้ง จนกระทั่งเติบใหญ่แล้วก็ส่งไปเรียนวิชาแพทย์ที่เมืองตักกศิลา ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องวิทยาการทั้งหลายในยุคนั้น ทารกหรือว่ากุมารที่เติบใหญ่ขึ้นมานี้ก็คือท่านชีวกโกมารภัจซึ่งเป็นหมอประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า และประจำพระองค์ของพระราชาแคว้นมคธ ตำรากล่าวไว้ว่า กุมารน้อยเนี่ย กุมารน้อยชีวกโกมารภัจเนี่ยเรียนอยู่นานหลายปี จนวันหนึ่งอาจารย์สั่งให้ศิษย์คนโปรดผู้นี้ ให้ออกไปเก็บต้นอะไรก็ได้ที่อยู่รอบบริเวณอาสมนั้นที่ไม่ใช่สมุนไพรเนี่ย มาให้สักอย่าง ลูกศิษย์ก็หายไปพักใหญ่ก็กลับมารายงานว่าไอ้ต้นที่ไม่ใช่สมุนไพรไม่มี อะไรอะไรก็ทำยาได้ทั้งนั้น อาจารย์ก็แย้มยิ้มด้วยความชื่นใจแล้วก็บอกว่าเออเจ้าเรียนวิชาการแพทย์สำเร็จแล้ว ขอให้กลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ต่อไปเถอะ หมอชีวกนี้ก็คือพี่ชายของนางสิริมาคนงาม ผู้เกิดกับนางคณิกาประจำเมืองมคธเนี่ย ทีหลัง การไปมาหาสู่เพื่อเฝ้ารักษาพยาบาลคนไข้ ระหว่างแคว้นวัชชีกับแคว้นมคธทั้งสองแคว้นเนี่ยทำให้หมอชีวกโกมารภัจได้รู้จักชอบพอรักใคร่นับถือกับนางอมราปาลี ต่อมาก็โน้มน้าวให้นางมาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา จนเป็นพระอริยะบุคคลได้คนหนึ่งส่วนนางสิริมา ซึ่งเป็นน้องสาว เป็นผู้มีทรัพย์บริจาคทานและทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เป็นประจำที่บ้านของนางจนทำให้พระภิกษุที่ยังไม่ได้ เป็นพระอริยสงฆ์นี่พากันคลั่งไคล้หลงไหลในตัวนางเป็นอันมาก วันไหนไม่ได้ไปรับบาตรไม่เห็นหน้านางสิริมาเจ้าของบ้านบางองค์นี่นั่งเหม่อตาลอยคว้างยังไม่เป็นอันสวดมนต์สวดพรอะไร ได้แต่พูดพร่ำเพ้อถึงนาง จนเรื่องนี้ รู้ไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ บอกถึงความไม่เที่ยงของสังขาร จะบอกยังไงพูดยังไงก็ไม่มีใครยอมฟังเพราะไปคลั่งนางสิริมา วันหนึ่งนางสิริมาล้มเจ็บแล้วก็ถึงแก่ความตายในเวลาต่อมาคนก็โจษจันกันให้เซ็งแซ่ว่า นางที่งามที่สุดในเมืองนี้ตายเสียแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงร้องขอ กับพระราชาแคว้นมคธว่าอย่าเพิ่งด่วนเร่งเผานางสิริมาให้เก็บร่างเอาไว้สักเจ็ดวัน แล้วก็ขอให้ป่าวร้องไพร่บ้านพลเมืองภิกษุสงฆ์ทั้งมวลผู้หลงไหลในตัวนางพากันมาดูศพ มาแล้วก็ประกาศขายในวันแรกด้วยราคาหนึ่งพันกหาปณะเท่ากับราคาค่าตัวของนาง ทุกคนก็พากันเมิน วันที่สองผิวกายของนางเริ่มเขียวคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองเริ่มจะขึ้นอืด ราคาลดลงมาให้เอาเอาแปดร้อยเท่านั้นแหละก็ไม่มีใครสนใจจะเอาไปทำอะไร วันที่สามผิวหนังก็เริ่มบวมเป่งแตกน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมา ราคาลดลงเหลือครึ่งเดียวหนึ่งพันกหาปณะคนก็พากันเบือนหน้าหนี แม้กระทั่งภิกษุองค์ที่โอดโอยโหยหานางที่สุดก็ไม่ยอมหันหลังไปมองเสียด้วยซ้ำวันที่สี่นี่ร่างเป็นหนองเน่าเฟะตาถลนออกมามีหนอนชอนชัยไปทั่วตัวส่งกลิ่นเหม็นตลบ จนศพราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆจนครบเจ็ดวันร่างของนางก็เหลือแต่กระดูกขาวโพลน เพราะว่าผิวเนื้อหนังซึ่งห่อหุ้มร่างกายไว้ได้เปื่อยเน่าหนอนมันชอนชัยแทะกินจนหมดแล้ว ยกให้เปล่าๆก็ไม่มีใครเอาซ้ำเบือนหน้าวิ่งหนีซากศพกลิ่นเหม็นคลุ้งไปไกลลิบเยอะ นั่นก็คือการสอนวิธีปลงอสุภกรรมฐานของพระพุทธองค์ต่อปวงชนให้ได้เห็นของแท้กันเลยทีเดียว ส่วนศพของนางงามสิริมาเนี่ยเมื่อครบเจ็ดวันแล้วทางการก็ได้จัดการเผาให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในที่สุด นะ การที่ได้นำมาประวัติหญิงงามมีอาชีพซึ่งประชาชนทุกวันนี้รังเกียจ ไม่ยอมแม้แต่จะเรียกขานด้วยคำว่าหญิงนครโสเภณี เลี่ยงไปใช้คำว่าหญิงบางประเภทนะหญิงบริการอะไรอย่างนี้นะ ที่เล่าก็เพื่อจะเป็นอนุสติถึงความไม่เที่ยงในสรรพสิ่ง และในชีวิตอาชีพที่ได้รับการยกย่องในยุคหนึ่งกลับได้รับการเหยียดหยามในอีกยุคหนึ่งก็เป็นได้ ร่างกายคนเราที่เรียกว่าสวยงามเนี่ยมันสวยแต่เปลือกนอกพอตายไปเปื่อยเน่าใครๆก็รังเกียจ จะมีราคาแค่ไก่หรือว่า แพะแกะ ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ แล้วคนที่ประกอบอาชีพอันสังคมพึงรังเกียจนี่ภายในเขาอาจจะมีธาตุแท้ของความเห็นผิดเป็นชอบ คือรู้จักการให้ทานรักษาศีลมีดวงจิตอ่อนโยนน้อมนำมาในธรรม อย่างเช่นนางทั้งสองเป็นตัวอย่าง ครับนั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยพุทธกาลครับ ในจำนวนผู้ที่ ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเนี่ย ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนามีกล่าวไว้น้อย แต่ว่า ผู้ที่ น่าสนใจว่าไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้มีอยู่คนหนึ่งครับ คือนางสิริมา เล่ากันว่านางสิริมาเนี่ยเป็นคนมีรูปร่างงาม เป็นที่ต้องใจของคนทั้งหลายนางเป็นหญิงงามเมืองประจำกรุงราชคฤห์ วันหนึ่งนางสิริมาเนี่ยได้ทำร้ายนางอุตราซึ่งเป็นธิดาของปุณกะเศรษฐี แล้วก็เป็นภรรยาของสุมาณะเศรษฐี คือตอนนั้นนางสิริมามาเป็นเมียน้อยเขาไปทำร้ายนางอุตราซึ่งเป็นเมียหลวง แต่ว่านางอุตราเนี่ยไม่โกรธเพราะว่านางอุตราเนี่ยใจสูง เนื่องจากเป็นอุบาสิกาผู้สำเร็จโสดาบัน ก็กลับช่วยเหลือนางสิริมาป้องกันไม่ให้พวกทาสของตัวทำร้ายนางสิริมาตอนที่เกิดเรื่องซะอีก นางสิริมาก็สำนึกผิดได้ขอโทษนางอุตรา แล้วก็ ต้องการให้นางอุตราเนี่ยพอใจตัวก็เลยทูลขอขมาต่อพระพุทธเจ้าผู้ทรงเสวยพระกยาหารพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ที่บ้านนางอุตราเนี่ย แล้วในวันนั้นนางสิริมานี่ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าวันนั้นท่านก็เทศ ว่าพึงชนะคนโกรธ ด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้และพึงชนะคนพูดหล่อแหละ ด้วยถ้อยคำจริง นางสิริมาเนี่ยเมื่อบรรลุโสดาบันแล้วก็ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ได้ถวายทานเป็นอันมาก แล้วก็ตั้งเขาเรียกว่า อัฏฐ ภัตตะ นะคืออาหารเพื่อภิกษุแปดรูป เพื่อพระสงฆ์ แล้วก็ทำไว้เป็นประจำเนี่ย ถวายเป็นประจำทุกวันพระ ภิกษุแปดรูปไปรับสังฆทานที่บ้านของนางนี่เป็นประจำ เมื่อนางสิริมาเอ่ยปากว่า นิมนต์พระคุณเจ้ารับเนยใส รับนมสด เสร็จแล้วนางก็บรรจุของถวายให้เต็มบาตรพระภิกษุทั้งหลายที่นิมนต์มารับสังฆทานที่บ้านของตัว อาหารที่นางจัดถวายพระภิกษุรูปหนึ่ง เพียงพอสำหรับภิกษุตั้งสามสี่รูป นางถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยการจ่ายทรัพย์วันหนึ่งสิบหกกหาปณะ นะ ต่อมาวันหนึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งฉันภัตตาหารในบ้านของนางแล้ว ก็เดินทางไป ที่วัดแห่งหนึ่ง ไกลไปประมาณ สามโยชน์โยชน์หนึ่งก็เท่ากับสิบหกกิโลเมตรนะคิดแล้วก็ ต้อง สี่สิบกว่ากิโล ครั้งนั้นพวกภิกษุในวัดก็ถามพระภิกษุรูปนั้นว่าท่านผู้มีอายุท่านไปรับอาหารที่ไหนมา ท่านก็บอกว่า ไปรับ สังฆทานที่บ้านนางสิริมา พวกภิกษุก็ถามอีกว่า นางถวาย ของที่น่าพอใจหรือเปล่า ภิกษุท่านก็บอกว่า ผมไม่อาจจะบรรยายอาหารของนางได้ละนางทำถวายในแสนจะประณีต อาหารที่ภิกษุรูปหนึ่งก็ได้รับเนี่ยพอสำหรับภิกษุสามสี่รูปทีเดียว แต่การได้เห็นนางเนี่ยดีซะยิ่งกว่าของที่นางถวายซะอีกเพราะนางนี่สวยงามมากเลย ทีนี้พระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งได้ฟังคำสรรเสริญ นางสิริมา ก็เกิดความรักใคร่ในตัวนางขึ้นมาโดยที่ยังไม่เห็นตัวเลย เสร็จแล้วก็ตั้งใจบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูนางให้ได้ เสร็จแล้วก็บอกจำนวนพรรษาของตัวว่าตัวบวชมากี่พรรษาแล้วเพราะว่าการไปรับสังฆทานนั้น ต้องไปรับตามพรรษาของพระที่แก่หรืออ่อนกว่ากัน ถามลำดับกับพระภิกษุรูปนั้นแล้วก็ทราบว่าพรุ่งนี้ตัวเอง จะเป็นพระอาวุโสไปฉันที่บ้านนางสิริมา ภิกษุรูปนั้นรีบคว้าบาตรและจีวรของตัว มุ่งเข้าสู่วัดในตัวเมือง เพราะอยากจะเห็นนางสิริมาเต็มแก่แล้ว แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปยืนคอยที่หน้าโรงฉันแต่เช้าตรู่เลย นะ เพื่อจะได้เข้าไปรับสังฆทานที่บ้านนางสิริมาก่อน เสร็จแล้ว ก่อนหน้าที่ว่าจะมีพระภิกษุ มาดูตัวเองเนี่ย นางสิริมาเกิดป่วยขึ้น ไม่รู้เป็นโรคอะไร นางก็เปลื้องผ้าอาภรณ์แล้วก็นอน ขณะนั้นพวกทาสีคือคนใช้เนี่ยเห็นพระภิกษุทั้งหลายที่จะรับอาหารเนี่ยเดินทางมาถึงบ้านแล้วก็ไปบอกนาง นางก็ไม่อาจจะรับบาตร แล้วก็นิมนต์ให้นั่งหรือว่าประเคนด้วยมือตัวเองได้เช่นทุกวันที่ผ่านมาเพราะป่วย ก็เลยสั่งพวกทาสบอกว่าเออเธอทั้งหลาย รับบาตรแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าให้นั่งให้ดื่มข้าวยาคูอ่าเป็นน้ำข้าวยาคู ถวายของขบฉันในเวลาพระฉันภัตตาหารนะแล้วก็จง บรรจุอาหารให้เต็มบาตรแล้วก็ถวายเถอะ พระในสมัยนั้นนิยมฉันในบาตร แล้วก็นิมนต์ภิกษุทั้งหลายเข้ามาในบ้านให้ดื่มข้าวยาคูถวายของเคี้ยว เวลาฉันก็บรรจุอาหารเต็มบาตร เสร็จแล้วก็มาบอกกับนางบอกว่าได้ทำอย่างนั้นเรียบร้อยแล้ว นางสิริมาก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยกันพยุงฉันไปใกล้ภิกษุทั้งหลายที่ฉันจะกราบพระคุณเจ้าทั้งหลาย นะ เพราะว่าผู้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยย่อมเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อพวกทาสีเหล่านั้นช่วยกันพยุงนางสิริมา ไปใกล้พระภิกษุทั้งหลายก็ไปกราบพระแล้วทั้งที่ตัวเองยังสั่นอยู่ ภิกษุรูปนั้นคือรูปที่มีจิตเสน่หาในนางสิริมาอยู่เดิมแล้วมองดูนางแล้วก็คิดว่าโอ้ย ความงามของผู้หญิงคนนี้ขนาดยังป่วยไข้นี่ยังสวยขนาดนี้ ในเวลาที่ไม่ป่วยไข้แล้ว โอ้ยรูปสมบัติของนางที่ตกแต่งด้วยอาภรณ์ทุกอย่างจะสวยงามสักแค่ไหนนะ เสร็จแล้วกิเลสที่พระองค์นี้ได้สั่งสมไว้ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็มากำเริบขึ้นในเวลานั้น ภิกษุนั้นถูกความรักเข้าครอบงำไม่ได้มีจิตใจจดจ่อไปที่อื่นนอกจากจดจ่อไปที่นางเท่านั้นเองอ่า สวดก็สวดไม่ถูกสวดปิดปิดถูกถูกอ่ะอาหารก็ฉันไม่ลง พอพระรูปอื่นฉันกันเสร็จก็พากันกลับวัดพระรูปนี้ก็ถือบาตรเดินตาลอยกลับวัดนะ ทั้งที่ยังไม่ได้ฉันอาหารในบาตรเลย พอถึงวัดแล้วก็ปิดบาตรวางไว้ แล้วก็ปูจีวรก็นอนสม แม้แต่พระที่เป็นเพื่อนกันพูดอ้อนวอนให้ฉันก็ไม่ยอมฉัน นะ แล้วเวลาเย็นวันนั้นเองนางสิริมาก็ได้ถึงแก่กรรมเพราะอาการป่วยกระทันหันคราวนั้น พระราชาแห่งแคว้นมคธก็ส่ง พระราชสารไปถวายพระพุทธเจ้าบอกว่านางสิริมาน้องสาวหมอชีวกได้ถึงแก่กรรมเสียแล้ว พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องแล้วก็ส่งส่งข่าวไป ให้พระราชาบอกว่าอย่าเพิ่งเผาศพนางสิริมา ขอให้พระองค์ทรงรับสั่งให้นำศพนางสิริมาไปเก็บไว้ในป่าช้าแล้วก็ให้รักษาไว้ อ่าอย่าให้อีกาและสุนัขไปแตะต้อง พระราชาก็ทรงให้ทำตามที่พระพุทธองค์รับสั่ง พอผ่านไปสามวันแล้วพอถึงวันที่สี่ศพก็พองขึ้นมีกลิ่นเหม็นมีหนอนขึ้นทั่วไปร่างกายขึ้นอืดแตกปริ พระราชาก็ทรงรับสั่งให้ตีกลองป่าวร้องให้ทราบทั่วพระนครให้ทุกคนในเมืองไปดูศพนางสิริมา เว้นไว้แต่เด็กให้เฝ้าบ้าน ถ้าชาวบ้านคนไหนไม่ไปจะถูกปรับสินไหมแปดกหาปณะทุกคน พร้อมกันนี้พระราชาก็ส่งพระราชสารไปหาพุทธเจ้าบอกว่านิมนต์พุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์มาดูศพนางสิริมา พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้แจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพวกเราทั้งหลายนี่จะไปดูศพนางสิริมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย คราวนั้นพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นซึ่งไม่ยอมเชื่อฟังคำของใคร นอนแซวอดอาหารอยู่ถึงสี่วันด้วยความรักที่มีต่อนางสิริมาข้าวในบาตรก็บูดหมดอ่า ฉันก็ไม่ฉันบาตรนี่สนิมขึ้นเลย พอได้ยินพวกภิกษุที่เป็นสหายมาบอกว่าอ่า พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปทอดพระเนตรนางสิริมาใครจะไปก็ไปแม้จะหิวโหยเป็นกำลังรีบตะลีตะลานลุกขึ้นทันที ถามว่าอ่า ท่านท่านพูดอะไรนะ พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปทอดพระเนตรนางสิริมาท่านจะไปด้วยหรือเปล่าโอ๊ยไปสิไปพูดเสร็จก็เทข้าวล้างบาตรนะไปพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์รูปอื่นไปกันหมดวัดเลย พระพุทธเจ้ามีหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อม ก็เสด็จไปประทับยืนอยู่ในป่าช้า กลุ่มภิกษุณีก็อยู่ตามเหล่านางภิกษุณีกลุ่มอุบาสกก็อยู่ตามเหล่าอุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ เหล่าอุบาสิกา พวกข้าราชการก็อยู่ตามเหล่าข้าราชการไม่ปะปนกัน แล้วก็มีประชาชนมาดูกันมากเพราะว่าถูกเกณฑ์มาทั้งเมือง การครั้งนี้ก็เพื่อจะให้เห็นความจริงของชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาเพื่อให้ปล่อยละความยึดมั่นในทรัพย์สมบัติและตัวตน จะได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลได้มากขึ้นไม่มัวหลงงมงายอยู่ในสิ่งทั้งหลายจนลืมตัว เพราะว่าการดูศพนางสิริมานางงามผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น ก็ทำให้ผู้ดูเนี่ยเห็นความจริงของชีวิตในแง่มุมต่างๆได้เป็นอันมาก เมื่อพระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรม ด้วยทรงชี้ให้เห็นของจริงซึ่งปรากฏอยู่เฉพาะหน้า พระองค์ก็ตรัสถามพระราชาว่า เอ่อนางนี้ชื่ออะไรมหาบพิตร เอ่อ เป็นน้องของหมอชีวก ชื่อสิริมาพระพุทธเจ้าค่ะ นางสิริมาหรือนี่ นางสิริมาพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้น ขอให้พระองค์ทรงรับสั่งให้ตีกลองป่าวร้องแก่คนทั้งหลายว่า ถ้าใครให้ทรัพย์พันหนึ่ง ก็จงเอา ร่างนางสิริมาไปได้ แม้พระราชาจะทรงประกาศออกไปอย่างนั้นก็ไม่มีใครสักคนเดียวจะมาขอรับนางสิริมาไป ก็ตรัสให้ลดทรัพย์ลงไปตามลำดับ น้อยลงไปทุกทีทุกทีจนกระทั่งให้เปล่าก็ไม่มีใครขอรับนางสิริมาไปแม้แต่คนเดียว พระพุทธองค์ก็ตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงดูสตรีซึ่งเป็นที่รักของปวงชนเมื่อก่อนนี้ คนทั้งหลายในเมืองนี้ ให้ทรัพย์แก่นางพันหนึ่ง แล้วก็ได้อภิรมย์กับนางเพียงวันหนึ่ง เดี๋ยวนี้แม้ผู้ที่จะรับเอาเปล่าๆก็ไม่มี รูปที่สวยงามเห็นปานนี้ถึงความสิ้นและความเสื่อมไปแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองดูอัตภาพ อันอาดูรนี้ เธอจงดูอัตภาพที่ไม่มีความยั่งยืนและความมั่นคง ซึ่งกรรมทำให้วิจิตร บัดนี้มีกายเป็นแผล กระดูกสามร้อยท่อนยกขึ้นแล้วอันอาดูรที่มหาชนครุ่นคิดกันโดยมาก เมื่อพุทธองค์ตรัสจบลง ก็มีผู้บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก ส่วนภิกษุรูปนั้นที่คลั่งไคล้นางสิริมาเนี่ยก็ได้สำเร็จพระโสดาบัน ฝ่ายนางสิริมาครั้นถึงแก่กรรมจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะเหตุที่นางเป็นพระโสดาบันและได้สั่งสมบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและด้วยศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัย ถึงจะเป็นช่วงเวลาที่น้อยแต่ก็เป็นเวลาสุดท้ายของชีวิตก็ไปอุบัติเป็นเทพธิดาในสวรรค์ ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดในเทวโลกได้เสวยสุขสมบัติเป็นอันมาก นางก็มาใคร่ครวญพิจารณาทิพยสมบัติและเหตุที่ทำให้ตัวได้สมบัตินั้น ก็ทราบด้วยทิพยานว่าทิพยสมบัติของตัวนั้นได้มาด้วยผลแห่งกุศลกรรมที่ตัวได้ทำไว้ในโลกมนุษย์ในครั้งสุดท้ายนี้ นางมองดูก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์และมหาชนเป็นอันมากประชุมกันอยู่ที่ใกล้ซากศพของตัว ก็อยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในเวลานั้น นางก็ชวนเหล่านางเทพอัปสรซึ่งเป็นบริวาร ขึ้นนั่งรถทิพย์ตรงมายังโลกมนุษย์ มาที่ประชุมนั้นครั้นถึงแล้วก็เข้าไปถวายนมัสการพระพุทธเจ้า ด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพ ครั้งนั้นพระวังคีสะเถระผู้เป็นพระอรหันต์ที่มีตาทิพย์ ประชุมอยู่ที่นั้นด้วย ก็ได้เห็นนางเทพนารีผู้มีความงามเป็นเลิศ เหนือเทพอัปสรทั้งปวงกำลังนมัสการพุทธเจ้าอยู่เช่นนั้น ก็ถามนางเทพนารีนั้น ว่าดูก่อนนางเทพธิดาผู้มีร่างกายอันสะอวดสะอง อาตมาขอถามท่านว่าการที่ท่านมีร่างกายสมส่วนและมียานพาหนะอันประเสริฐยิ่งคือท่านมีรถนั่งห้าร้อยคัน ซึ่งบุญเนรมิตมาให้โดยเฉพาะทั้งเทียมด้วยม้าอาชาไนยหลายตัว ทุกๆคันก็มีเครื่องประดับประจำล้วนแต่สวยงาม มันจะพากันก้มหน้าลงในขณะที่ท่านจะลงจากเทวโลกและเหินไปในอากาศได้มีกำลังฉับไว ตัวท่านขณะนั้น ยืนอยู่บนรถอันเพลิดเพลินที่บุญกรรมแต่งมาให้แล้วสว่างไสวเหมือนไฟกำลังโชติช่วงอยู่เช่นนี้ เพราะท่านได้ทำบุญสิ่งใดไว้ นางสิริมาได้ยินพระเถระถามแล้ว ก็ตอบว่าพระคุณเจ้า พูดถึงเทพชั้นปรนิมิตมิตสวัตตี ซึ่งเป็นผู้เลิศในด้านภพที่อยู่และโภคทรัพย์ว่าเป็นทวยเทพที่ยอดเยี่ยม เทวดาเหล่านั้นมีความสุขสบายในภพและโภคสมบัติ ที่ เทวดาพวกอื่นเนรมิตให้ ตัวข้าพเจ้านี้มาจากเทวโลกนั้นเดี๋ยวนี้ได้มาถึง มนุษย์โลกแล้วเพื่อถวายบังคมพระพุทธเจ้า พระวังคีสะ ก็อยากจะถามถึงบุญกรรมที่นางได้สร้างไว้เมื่อชาติก่อนก็ถามว่าชาติก่อนจากชาตินี้ ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ถึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้มียศมีบริวารเปี่ยมไปด้วยความสุข มีฤทธิ์อำนาจสามารถเหาะไปในอากาศได้อย่างนี้ทำบุญอะไรไว้ รัศมีกายของนางก็สว่างไสวไปทั่วทิศแวดล้อมไปด้วยเทพนารี ท่านจุติมาจากไหนถึงมาเกิดในสุคตินี้ นางสิริมาก็ตอบว่าดิฉันเป็นพระสนมของพระเจ้าพิมพิสารผู้ประเสริฐอยู่ในนครราชคฤห์ มีความชำนาญในการฟ้อนรำขับร้องเป็นเยี่ยมชาวเมืองราชคฤห์เรียกดิฉันว่าสิริมา ดิฉันได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้สำเร็จโสดาปัตติผลหมดความสงสัยในพระรัตนตรัยเป็นสาวิกาของพระพุทธเจ้าตายจากโลกนี้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวัตตี ดิฉันขอถวายบังคมพระตถาคตผู้ยินดีในกุศลธรรมผู้ทรงแนะนำประชาชนให้พ้นทุกข์ได้ผู้ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกในทางที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นางสิริมา กล่าวตอบพระวังคีสะเถระแล้วก็ถวายนมัสการพระพุทธองค์และพระภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ทูลลาพุทธเจ้าพาเหล่านางเทพอัปสรกลับไปยังสวรรค์ที่อยู่ รวมความว่าสวรรค์ชั้นนี้ครับ ปรานิมมิตวสวัตตีเนี่ยเป็นเทวโลกชั้นสูงสุดเป็นสถานที่เกิดของท่านพี่มีบุญมาก เหล่าทวยเทพในสวรรค์ชั้นนี้ล้วนแต่มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายอย่างยิ่ง ใครปรารถนาจะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ก็ต้องสั่งสมบุญมีทานรักษาศีลเป็นต้น ทำแต่สุจริตให้มากที่สุดแล้วตั้งจิตอธิษฐานเพื่อจะได้ไปบังเกิด ในสวรรค์ชั้นนี้ครับ